สวัสดีครับ อี พี สี่เดือนะครับมาดูการปลูกผักกาดครับนี่ นี่ครับเสียสีสมเจ้าของผักกาด นี่ครับวิธีการปลูกผักกาดต้องยกรองครับผมมาตี ตีดินให้แกครับ เองตีดินเสร็จก็พวกขาดก็ขาดแล้วก็จะมีคนทำร่องอีกต่างหากนี่ครับคนหยอดมีแต่สาวๆครับสาวเหลือหน่อย วันนี้อากาศดี เนื้อที่สี่ไร่ครับนี่ ถ้าได้ราคาได้ดวงให้ก็โอ้ย ได้ได้จับเงินแสนไหมนางสี่ไร่เนี่ย
แสนกว่าไปแล้ว
แสนกว่าเนาะ แต่ก็ มันมันมันระยะระยะเวลาทำเท่าไหร่ขึ้นนะ
สี่สิบวันสี่สิบห้าวัน
สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้าวันนะครับนี่ครับปลูกปลูกผักกาดครับ อันนี้มีแต่เซียนๆเลยครับที่เห็นระบอกระหมอนอยู่นี่ครับ ก็คล้ายๆว่าสี่คูณร้อยนะครับมูนี่ถ้าวิ่งแข่งกันก็ก้าวว่ากินกันไม่ลงก็ด้วยด้วย ไปกันนี่นะครับนี่วิธีการปลูก
หุ่นที่กินกันไม่ลง
เออ นางเนี่ยดูเม็ดด้วยนี่เนี่ยวิธีการหยอดนี่นี่นะครับน้องที่ว่าผมไปถ่ายทำเก็บปลูกมะเขือเทศเนี่ย เนี่ยชีวิตบ้านนอกเองกันนี่แหละครับ ทำทุกอย่าง ลองผิดลองถูกไม่ว่าจะใครนะครับไม่มีใครเก่งมาจะเกิด กลัวไม่ความลำบากไม่กลัวลำบากเองเนาะ กลัวจะความสบายเลยครับรุ่นนี้ กลัวจะอดเนาะกลัวจะไม่มีงานทำอะไรบ้านนอกเองนี่ครับนี่ครับดูหมวดผู้หญิงเขาหยอดครับนี่มาดูหมวดผู้ชาย
เราไปใช้ไปคุยกันสนุกสนานกันแบบ
หมู่ผู้ชายก็สนุกสนานไปครับผู้หญิงเขาทำงานหมอตายเนี่ยผู้ชายก็หาจะจับไอ้ไอ้ลูกขาดเขิดพวกเนี่ยหาแต่งานสบาย ธรรมดาผู้ชายต้องมาหยอดแทนผู้หญิงเลยเว้ย สวัสดีหัวหน้า หัวหน้าเด้ นี่ครับนี่เห็นไหมผมมาตีให้เขาดูหนุดรถไถผมเลย ก็คนขาดก็ขาดครับนี่ครับ
เสร็จแล้ว
บ่ายสองใช่ไหมเนี่ยพี่ เนาะ นั่นดิ เนาะ นี่แหละครับมันต้องมาเกลี่ย เกลี่ยยาแล้วก็เกลี่ยดินให้เสมอกันเนาะ แล้วก็ นี่ครับนี่คือเขาเกลี่ยด้วยครับเนี่ย ขั้นตอน แล้วก็นี่ครับนี่นี่นี่ นี่ตัวทำทำร่องครับ
อ้าวก็พี่กระจ้างเขากระจายเขาเต็มตัวนาย
โอ้สองกระป๋องก็เหลือเฟือ
พี่กระจายเขาเต็มสี่ไร่
นี่นี่ครับนี่ตัวทำร่องครับนี่
จ่ายเขาเต็มสี่ไร่ ก็ให้พี่เอาให้มันเต็มตัวมา แต่จี้ให้พี่นั่นเดี๋ยวนี้
มันจะเหนื่อย
หืม
มันจะเหนื่อย
เออเนี่ยพี่ก็จะยอมอดทนเอา
นี่นี่ครับ นี่ดูเด้อพ่อพี่น้อง
พี่จะกัดฟันเอาดอก ไอ้ก้อนไอ้ก้อนพี่ก็จะเอามาเล่นอยู่นี่แหละ
นี่ครับเดี๋ยวคอยมาดูเรื่อยผมจะมาถ่ายเรื่อยๆครับ
คอยดูนี่เลยตอนถอนเลย
ช่วง
ปลูกวันนี้ถอนพรุ่งนี้เนาะ
เออ
นู่นต้องไปถ่ายเขาดูได้อันหยอดแล้ว
ไหน เออนั่น มันขึ้นยังฮะ
ขึ้นแล้วเนาะ
เออเดี๋ยวอันนั้นนั่นกี่วันแล้วนาง
สาม
สามวันเออเดี๋ยวไปดูผลงานสามวันเดี๋ยวอันนี้ ไอคนมีแต่มืออาชีพเขาบอกผมเนาะ ผมขับแต่รถ แล้วก็พึ่งลงมาอยู่บ้านเนี่ย นี่มีแต่เซียนทั้งนั้นไปไปมาจากเซียนกลายเป็นเซียนเลย <laughs> นี่หัวหน้าใหญ่เลยนี่ นี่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 หัวหน้าใหญ่นี่เก่าเก่าแต่เก่าอะ <laughs> ประสบการณ์อะ ไม่พูดด้วยนะไม่ค่อยพูดด้วย เนี่ยมือขาด นี่ครับเสียสมชายครับเนี่ยเสียสมชายนี่นี่ นี่แหละที่ว่าคุยกันว่าไหนครับมาตีให้แกละเสียสมชายเขาทำสี่ไหล นี่ครับวิธีการปลูก
การเราให้เสมอ
นั่นเนี่ยคาดลองกันเสมอแล้วก็ดูยาอะไรนี่พี่
เราก็เราก็ยอด
นี่ครับพี่สมชาย เสียเป็นเสียอะไรที่เป็นเสียแล้ว ทำผักกาดกินมีเกือบทุกอย่างแล้ว หนี้สินก็หมดแล้ว ลูกหลานกำลังย้ายหลายแก นี่ก็เสียทัดเนี่ย หน้าก็บ้าน ป้าทำผักกาดใครอย่าว่ามันถ้าว่าง่ายก็ง่ายเนาะถ้าว่ายากก็ยากเนาะ มันมันมันอยู่ ป้าอยู่ที่ประสบการณ์เนาะแล้วก็ใจแล้วเนาะ มันเป็นเรื่องจริงเนี่ยโอ้ใครอย่าว่ากันถ้าใครดูว่าง่ายก็ง่ายเลยถ้าใครดูว่ายากก็ยากต้องลองมาศึกษาเลยครับ นี่ครับนี่หมวดหมู่นี่คือเบอร์หนึ่งในหมู่บ้านผมนะครับคิดว่านะทำผักกาดเนี่ย มีอยู่สองสามหมวดนะพี่เนาะที่ทำกันนะเนาะ เด่นๆเลย ครับ เออจะจะจะได้ราคาได้ไม่ได้เขาก็ทำคือเก่าครับอืมเพราะว่าประสบการณ์เขาเยอะนะครับ นี่เสียทันนี่ก็ยี่สิบปีเลยนี่ รวมๆกันเลยนี่ เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เพิ่งพูดถึงพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปถ่ายดูนี่ นี่แหละครับนี่ นี่ครับถ้าใครสนใจอะไรยังไงก็อย่างผมว่าครับ เสียสมชายเขาปรึกษาได้ครับ เพราะว่า ถือว่าแลก แลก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 เปลี่ยนความรู้นะครับ นี่ครับจำนาไปเสียสมชายคงจะมาถ่ายของแกประจำ นี่นี่ครับนี่นี่เสียแดงเนี่ย เสียหนุ่ยพวกนี้ กี่ไร่เสีย พวกนี้ แปดไร่น้ามาไปกินกี่ไร่
จะไปกินไปอะไรนี่สักสามไร่
สามไร่ครับโอเคจากแปดเหลือสามก็ช่างมัน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปถ่ายดูครับการถอนผักกาด คือผักกาดเนี่ยเขาจะปลูกเว้นเว้นกันนกกุ้งเนาะเว้นกันปลูกต่อกันไหมเดี๋ยวขอเหยียบ เดี๋ยว นั่นเดี๋ยวอันนี้เหยียบได้วะเหยียบตรงนี้ นี่นะครับมาดูไอ้ ไอ้ที่ว่า ปลูกสามวันครับผักกาด นี่นี่ครับสามวันนี่เริ่มงอกครับเห็นไหมเนี่ยพอพี่น้องนี่นี่ นี่ผักกาดนี่ครับ เริ่มงอกแล้ว พี่สมชายอีกอีกอีกกี่วันจะมาเอารุ่นเนี่ย อีกห้าวันประมาณปลูกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับคอยมาเอารุ่นครับ ลากรุ่น ครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทำเรื่อยๆครับเดี๋ยวขอ ขอเสียสมชายเขาถ่ายทำเลยครับ เองจะได้มีความรู้ไปถ้าใครอยากเปลี่ยนอาชีพอาชีพไปก็ดูเป็นแนวทางนะพ่อพี่น้องกับชีวิตบ้านนอกเอง กับสโลแกนของคนขยันครับไม่มีวันตายแน่นอนครับถ้าอยากสบายก็ซื้อเสียกระเป๋กับหมอนะครับ โอเคนะครับผมก็จะกลับบ้านแล้ว ขอบคุณมากครับสำหรับการชม สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าครับอย่าเจ็บอย่าจนจากผมสายชลคนโก้ครับ สวัสดีครับนะครับ พรุ่งนี้เจอกันเสียสีแดงถอนผักกาด สวัสดีครับ